สวัสดีครับพบกับผมโตโต้ซาซ่าครับอันนี้คือคลิปแรกของผม แป๊บออกมา ใช้แท็บเล็ต นี่ครับก็ไม่มีอะไรมากเป็นคลิปแรกก็จะทำอะไรดี จะเล่นอะไรดีทำอะไรดีทำอะไรอย่าง อาจมีเสียงรบกวนนะครับ ใครรู้จัก Soccer เกมฟุตบอล อันนี้เลย จะลอง จะเล่นนะ แต่ผมเล่นตั้งนานแล้วแหละ เสียงผม จะไม่ดีหน่อย บอล รอโหลด จะแหลกๆนิดนึงเพราะว่าผม ใช้หมู่บ้านเนี่ย อันนี้ที่อยู่นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนรูป โอเคสรุปว่า จริง มันไม่ตอบสนอง แค่มันไม่ตอบสนอง นี่นะครับ แหลกนิดนึงครับขอโทษครับ ขอโทษ อัดวิดีโอ มานานนะ จะเล่นแค่เดียว ขอโทษด้วยจริงๆคลิปแรกผมทำอะไรไม่เป็นเลย สำหรับที่ใครเล่นไลน์อยู่ก็ ไม่รู้ดีครับ มีใครเล่นไลน์บ้างบอก ผมในคอมเมนต์นะครับ ใครเล่นไลน์นะครับ แต่ ผมไม่เล่นเฟซนะเล่นแต่ไลน์ โอเค ไม่ตอบสนอง เรื่องที่ผมเปิดตัวโชว์ เฉยๆนะครับ ลบมันซะ ลบมัน หรือไม่งั้นก็เล่นดราก้อนซิตี้ ดราก้อนซิตี้ ดราก้อนซิตี้พอได้อยู่ใช่ไหม นาย นาย ไม่รู้ โอเค พออัดได้อยู่ เฮ้ย อย่า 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 กาก กาก เดี๋ยวให้ดูมัน นี่ครับ ได้ตัวแล้ว ไอตัวที่มันเป็น นิดนึงไม่ว่ากัน นี่มาส่งแค่นี้ แล้วดราก้อนซิตี้คุณคงจะรู้นะ ถ้าใครเล่นนะครับ ดราก้อนซิตี้ นี่คือ กดเข้าไปหาได้ แล้วเจสสิก้ากดไปเองเดี๋ยวโอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ